สวัสดีค่ะ พบกับช่องลูกทุ่ง HOT NEWS กันอีกเช่นเคยนะคะ เคยเห็นไหมคะ ดาราลูกทุ่งวัยใส ที่ขึ้นเวทีแล้วปล่อยมุกตลกติดดิน คุยกับแฟนคลับ ราวกับเป็นญาติผู้ใหญ่ นั่นแหละค่ะ คือเสน่ห์ของน้องต้นข้าวสุปิยา ค่ำคืนนี้ที่ถนนช้างใจดี นครนายก ที่จัดแสดงร่วมกับสอนสุพรรณโชว์บรรยากาศอบอวลไปด้วยความคึกคัก ตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งเวลา 3 ทุ่มครึ่งแสงไฟสาดส่องมาที่นักร้องสาวน้อยคนนี้ มุกตัวกลมและภารกิจส่งน้องด้วยบอลลูน พอจบเพลงแรกปุ๊บ มุกแรกก็มาทันที น้องต้นข้าวเล่าถึงความทุลักทุเลในการเดินทางว่า วันนี้งานแน่นมากค่ะ จบงานบ่ายปุ๊บ หนูก็รีบนั่งรถมางานเลยค่ะ ระหว่างทางก็หลับบ้าง พักบ้าง แวะกินนู่นนี่นั่น ระหว่างทาง จนกระทั่งตัวกลมแบบนี้ล่ะค่ะทำเอาแฟนคลับหัวเราะกันยกใหญ่ ก่อนจะอ้อนต่ออย่างน่ารักว่า โอ้ยนั่งรถมาไก่ เมื่อยมากค่ะ FC นครนายกขา ใครมีบอลลูนโชว์อยู่แถวนี้บ้าง เอาบอลลูนไปส่งหนูที่การทีเถอะค่ะ เป็นการหยอกล้อที่รู้ว่าที่นี่มีเทศกาลบอลลูน เป็นการ entertain ที่น่ารัก และสร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อพ่อแม่แม่ที่มาพร้อมกับพวงมาลัยดอกใหญ่กันเลยทีเดียว บทเพลงกล่อมจากย่านีและแรงใจสู่แรงงาน ก่อนจะขึ้นเพลงต่อไป น้องต้นข้าวไม่ลืมที่จะเกริ่นให้กำลังใจแรงงาน ผู้สู้ชีวิตที่มาชมคอนเสิร์ต แม้จะทำงานหนักแค่ไหน ก็ขอให้สู้ต่อไป ซึ่งการเกริ่นแบบนี้ แสดงถึงหัวใจที่เป็นลูกทุ่งแท้ๆของน้อง และเรื่องราวเบื้องหลังที่แสนอบอุ่นก็ถูกเปิดเผย เมื่อน้องเล่าว่า ย่านีเล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กๆ น้องนอนยากร้องงอแงมาก ย่าต้องร้องเพลงกล่อมของแม่พุ่มพวงให้หนูฟังตลอดค่ะ ถึงจะยอมนอนได้ บางครั้งย่าไปทำงาน หนูอยู่กับแม่ ย่าต้องอัดเสียงใส่โทรศัพท์ไว้ให้หนูฟังด้วยนะคะ ไหนๆ ไหนๆแล้วก็มาฟังเพลงกล่อมของแม่สุนารีด้วยเลยค่ะ นี่คือการระลึกนึกถึงวันเก่าๆและการคารวะแด่ตำนานลูกทุ่งตัวจริงที่กล่อมให้เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเติบโตมาเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ พรสวรรค์มาเต็มสตริงเพลงใต้จัดไป และเพราะพลังเสียงที่เต็มเปี่ยมน้องก็ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง น้องต้นข้าวเปิดเผยว่าได้ไปนั่งฟังเพลงใน TikTok มาแล้วชอบมากเลยขอลองร้องสดๆให้แฟนคลับฟังบ้าง เท่านั้นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงสตริงหรือแม้กระทั่งเพลงใต้ที่มีสำเนียงเฉพาะตัวเสียงใต้ก็มาอีกความสามารถในการร้องที่หลากหลายนี้ทำให้ทุกคนต้องตะลึงกันในพรสวรรค์มาเต็มของน้องและยืนยันว่าไม่ว่าจะร้องเพลงแนวไหนก็เพราะไปอีกถูกอกถูกใจพ่อพ่อแม่แม่จริงๆแน่นอนว่าพลังรักตอบกลับมาอย่างท่วมท้นมากับพวงมาลัยมาตลอดแบบแน่นๆจาก FC ชาวนครนายกทุกคนที่พร้อมจะดูแลหัวหน้าข้าวคนนี้อย่างอบอุ่นที่สุดในค่ำคืนนี้ค่ะคนรักต้นข้าวสุปียา และยังมีหลายคนที่สงสัยและมีการตั้งคำถามว่าทำไมน้องต้นข้าวยังไม่ได้เข้าค่าย GMM แกรมมี่หลายคนสงสัยว่าทำไมนักร้องดาวรุ่งแชมป์ดวลเพลงชิงทุนอย่างน้องต้นข้าวสุปียาถึงยังไม่ได้รับโอกาสเข้าสังกัดค่ายกับค่ายดังระดับประเทศอย่างแกรมมี่โกลด์วันนี้เรามีคำตอบจากทั้งมุมของการพิจารณาโดยค่ายเพลงและเงื่อนไขสำคัญที่ศิลปินต้องมีเพื่อจะได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางอาชีพอย่างเต็มตัวโดยเราจะเล่าให้ฟังว่าเหตุผลหลักที่น้องต้นข้าวยังไม่เข้าสังกัดและเงื่อนไขการรับศิลปินของค่ายแกรมมี่ความแตกต่างระหว่างน้องต้นข้าวกับผู้ที่ได้เข้าค่ายแล้วเช่นแอมชนทิชานี่ไม่ใช่การปิดกั้นโอกาสแต่อาจจะเป็นจังหวะที่ยังไม่ถึงเวลาซึ่งคำถามที่สงสัยกันว่าทำไมน้องต้นข้าวยังไม่ได้เข้าค่ายแกรมมี่ต้นข้าวดวลเพลงจะได้เซ็นสัญญาไหมแกรมมี่จะรับน้องต้นข้าวไหมน้องต้นข้าวได้เข้าค่ายแกรมมี่โกลด์หรือยังค่ายแกรมมี่รับน้องต้นข้าวหรือยังน้องต้นข้าวยังไม่เข้าค่ายเพราะอะไรต้นข้าวจะเป็นศิลปินแกรมมี่ไหมเข้าค่ายแกรมมี่ต้องทำอย่างไรศิลปินจากดวลเพลงได้เข้าค่ายไหม และในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เฉลยให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับฟังกัน โดยครูสลาได้เผยในรายการ Soft Talk ได้เผยว่า 1. ใครก็ตามที่มีความใช่มากพอคล้ายกับศิลปินมืออาชีพ อย่างแกรมมี่ย่อมปรารถนา นี่คือเรื่องแรก 2. บุคลากรของแกรมมี่ทุกภาคส่วน หากได้พบเจอดาวดวงใดที่หล่นกระจัดกระจายอยู่ณที่ใดก็ตาม ก็มีหน้าที่ในการนำพาดาวดวงนั้น เข้าสู่สถานีส่งดาว นั่นคือแกรมมี่ เพื่อที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานที่มีความใช่มากพอ และพร้อมที่จะเป็นดาวดวงนั้น ให้เป็นตามใจเขาปรารถนา หลังจากที่เข้าสู่แกรมมี่แล้ว ศิลปินจะต้องผ่านการเข้าเรียนที่โรงเรียนอะคาเดมี่เพื่อฝึกบุคลิกภาพการร้องเพลง และค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ก่อนระยะเวลาในการฝึก ก็จะอยู่ที่อย่างน้อย 6 เดือนถึง 1 ปี ก่อนที่จะได้รับโอกาสในการ cover เพลง หรือการสร้างผลงานเพลงหนึ่งเพลง เพื่อปล่อยออกสู่สายตา และหัวใจของแฟนเพลงทั่วประเทศ แม้ผลงานของน้องต้นข้าวจะเข้าตาหลายฝ่าย มีแรงสนับสนุนอย่างล้นหลาม แต่ตามข้อมูลล่าสุดยังไม่มีการยืนยันจากทางค่าย หรือทีมงานของครูเพลงระดับประเทศ ว่าจะมีการดึงน้องเข้าสังกัดอย่างเป็นทางการในช่วงนี้ แหล่งข่าวในวงการเผยว่า สาเหตุหลักๆที่น้องต้นข้าวยังไม่ได้เข้าสู่ค่าย มีอยู่ 3 ประการสำคัญ 1. อายุยังน้อย น้องต้นข้าวอายุเพียง 12 ปี ซึ่งยังไม่เหมาะสมในการทำงานอย่างเต็มรูปแบบในอุตสาหกรรมเพลงที่มีความเข้มข้นสูง 2. ด้านการศึกษา 3. ความพร้อมในเชิงระบบ การรับศิลปินเข้าสังกัดต้องผ่านกระบวนการพิจารณาทั้งทีมโปรดิวเซอร์ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายพัฒนาศิลปิน เงื่อนไขการรับศิลปินเข้าสังกัดค่าย GMM แกรมมี่ การจะเข้าค่ายแกรมมี่โกลด์ไม่ใช่แค่ร้องดี แต่ต้องมีเอกลักษณ์ บุคลิก และเรื่องราวผ่านช่องทางการคัดเลือก ผ่านผู้มีอำนาจการตัดสินใจ เช่น ครูเพลง โปรดิวเซอร์